ว้าว ปลาคอกระทึกอีกปลาซิวพอ
ปลาซิวปลาขาวนั่นนะ มันจวดๆสิ สบายดีทุกคน มื้อนี้ Larnoy ก็ไปเลี้ยงควายเปลี่ยนเบ้าขาวคือมื้อนั้นละ มื้อนี้คือเบ้าขาวพักผ่อนเบ้าขาวกลับไปได้หลายมื้อละ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว Larnoy ไปเปลี่ยนมื้อนี้นะ
นี่จะเมนเข้านาทุกคนเลยอ้อละ กำลังเริ่มสิคมกำลังเริ่มสิเป็นน้ำนม เข้าสายพันธุ์สามเดือนพอแต่ดำแล้วเตะโกออกมาเอาหงเลย งามอยู่ได้ไปพู ฝานี่จะเมนเข้าสายพันธุ์เตี้ยท่านนี่อ้อ นี่อ้อเลย นี่ข้าวหน้าไม่เท่า อ้อคือกันข้าวสายพันธุ์อันเดียวกันกับข้าวนา งามอยู่ได้ทุกคน ลมพัด ลมพัดตอง เสียงน้ำกาโตนห้วยโตนห้องทึมๆอยู่ น้ำโตดอยู่แกงบ่อนที่ Larnoy ไปลิ้นกับน้องๆมือตอนมาดำนานะบ้าว น้ำอยู่แกงนั่นแหละโตนนะ เสียงทึมทึมทึม โอ้บรรยากาศ สดชื่นทุกคน บรรยากาศฟ้าครึ้มฝน วิวทุ่งนา ว้าวลมมาแล้วลมมาแล้ว ออกมาแล้วเขาไม่เท่าเท่านี้กะ เสือโซน โซนเสือป่า ลมบ่มาย่างไปหน้าก็หอมห้วนห้วนเฉยทุกคนเอ้ยหอมดอกข้าว ดอกข้าวกำลังโอ้ ข้าวกำลังเอาโหงหอมมาดิ หอมซอยๆ เทนี้กันนะ เข้าไปเท่าก็โอ้แถวมันแถวแถวเรียบโน่นนี่แหละ ปะพุนก็จะเป็นข้าวงันบ่แม่นข้าวงันหรือข้าวกลาง ข้าวกลางนะพันได้โอ้ข้าวโดนทุกคนข้าวสามเดือน น่ะนกก็มาเอาละฮะฮะบินไปละ นี่เราจะลงนี่ ห้ามไปท้าจิ๊บนี่ จิ๊บเขาน้าบ่าวกับเขาพอน้อยเฮ็ดปีแล้วนี่อยู่บ่อนนี้นะปีนี้บ่ได้มาเฮ็ด แต่น้าบ่าวเสื้ออยู่ หลายอยู่ได้น้ำโหยกะ เราจะห้ามไปนี่ทุกคน ห้ามไปห้างจี๊ปนี่ละนำมาแต่พวก มาฮอดหน้าเฮาแล้ว ควายกันมื้อนี้พอน้อยบ่ได้เอาเฮาในโห เอาแต่นอกโหไว้อยู่เรือนฟ้าทางนั้น มื้อนั้นน่ะอยู่ในโหโซนมันเก่าหั่น ตกใจหมดทุกคน ยามเมื่อกี้นี่ดิ้นงู ได้แล้ว หวาน ตอนแรกน้อยยังน้อยน่ะ เธอเมขึ้นเอาเฮ้ยไม่ได้ไม่อยาก โอ้ไม่ได้ไม่เท่าเฮ้ยไม่เท่ามา ฟ้าดำ เหมือนกับมากับไม่เท่า เฮ้ยไม่เท่าเอาเฮ้ยมาพอหน้าแล้วก็ว่าสิไปหาคุดจิโร่แล้วก็ย้ายควายเลย ไอ้บัดฝนกับฝอยๆมาแล้วทุกคน ว่าสิคุดจิโร่พอได้โคกินง่าย ฝนตกแล้วฝอยๆไม่แล้วฝนก็ เดี๋ยวไปยามเมืองจีบก่อนเพราะน้อยว่าเมื่อเช้านี่นะปลาซิวนะกำลังลงอยู่ ไปยามเมืองจีบป้าทุกคน ไปยามเมืองนำกันว่าสิถือบ่ จีบที่น้อยถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นนะพอน้อยเฮ็ดเอาแหยงย่างอยู่บนทางนำหั่น
น้ำก็ไหลเฮาบ่หลายปานเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตก ตกแบบรินๆบ่ได้ตกแรงอหลีอะโล พอน้อยยามเช้านี่ก็ได้บ่หลายปานเลย เดี๋ยวเราจะยามมาก่อนทุกคน น้ำก็ไหลเฮาอยู่จนๆ ยามมาก่อนสิมานบ่ น้อยจะพากเสียงเอาเด้อทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์หน่วยนี้นะมันบ่ได้ยินเสียงเว้าไปเลยกะ ถืออยู่ทุกคน เห็นปลาซิวกับปลาคอนี่ ปลาซิวก็ยังได้ตายลงบึนบันบึนปันอยู่ ยามจีบในย่านอย่างหนึ่งทุกคนเนาะย่านทึกงู ยามปีแล้วนี่ก็ทึกงู ถ้าน้ำแห้งฝนตกหลายอีหลีโลน่ะ มักงูจะเห่ามัน งูจะมักเข้ากินปลา นะฝนกันทุกคน ฝนตกไหมแล้วกากากมาจองก็บ่ได้เอามา เอากูบกั้งเอาโทรศัพท์กะ เริ่มแล้วทุกคนเอ้ย เดือนเก้าเดือนสิบละ ฝนตกลิ้นปลาลงต้นลงลี แห้งเติบฝนตกมาอีกวันนี้กะ ผู้ทางนั้นก็ควันกันโนอยู่ ปิงอยู่ละโคพอเนาะยามมื้อเช้านี้ถือปิงโดนนะปิงขาวตัวบ้าเงย เดือนสิบคอยจักหน่อยกับ ปลาส่งอันปลาส่งแล้วฝนส่งโคกป่าแล้วทุกคน อันนี้ยังทันได้ลงหลาย มันกำลังเริ่มลง ถ้าฝนแห้งกว่านี้ก็ปลาก็สิลงหลายอยู่
หมานอยู่
ว้าว ปลาจีบเฮาก็หมานอยู่ได้ทุกคน ปลาคอกระทึ ปลาคอ ปลาขาว ปลาซิว กระปู ตั้งขี้เหยื่อขี้ยกสารพัดไปเลยกันไหลเฮามาโฮม ดีอยู่บ่มีงูนำ เลอะบ่ด้านบ่ดีนี่ขี้เหยื่อก็เฮามาโละอยู่เถียงต่ออีก แต่จะไปย้ายควายก่อนทุกคน ฝนก็ยังพลาพลาบอยู่ยังบ่เอิ้น ตอนย้ายควายน้อยจะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง โทรศัพท์สิเปะ ควายก็ย้ายแล้วแล้ว ฝนก็แห้งๆมาแห้งมาทุกคน กากากหูเปะมาละเปะคัก เปะคักเปะแหน่ตอนนี้นะ สิมื้อเถียงก่อนบัดนี้
อ่าเจ็บเด้หญ้าบาด บ่ได้ถือเกือบโรงมามื้อนี้นะถือเกือบแตะมาลัดหญ้าบาด ป้าฝนนะ เปะมาแล้วทุกคนเออฝนห้าม แล้วจากลงไปดังไฟปิ้งปลาวันนี้ก็กินปลาคือเก้าทุกคน นี่ มื้อนี้ปลาถือจิ๊บบ่แม่นปลาเซอร์เบต ปลาถือจิ๊บถือโต่ง ถ้าจะเอ็ดปิ้งเอา ปลาคอ กับปลาซิว โอ้ย เปะเลยส่งเขาเปะคักบ่มีฮอดซื้อโทรศัพท์ดีแต่เอาถุงยางมานำซื้อกับเปะ ตะไว้ไม่แห้ง ฟืนกับเปะเบิดเบิ่งทรงสือบ่ได้กินข้าวแท้ๆมื้อนี้นะดังไฟบ่ติดทุกคนพอฝนตกคืนนี้ เฮ็ดให้มันฟีดให้มาเสื้อเตาไฟสิย้ายก่อน ย้ายมาบนแห้งนี่เดี๋ยวจะติดบ่ติดเพราะฟืนเปะจะไปหาเก็บฟืนใหม่กับเปะฟืนกะ
ฝนเนี่ยตกแห้งมาอีกแล้ว โอ้
ควันขโนขโนเซควายก็หานอยู่เวิงเวิงอยู่ยันแต่มันโหนลักฝนตกเพราะว่าดินลมไฟค่ะก็ควันชุยๆแล้วทุกคน เริ่มติดละเอาฟืนเปะมาดัง เอามาสุ่มไว้ให้มันแห้งมาย่างไว้ มันก็คอยแห้งไปทีละหน่อย ถ้ามันสิบ่มอดได้ตอนนี้ฝนเศร้าตกละป้าทุกคนพยายามมึงจีบอีบ่ฮู้ว่าสิถึกบ่ฝนตกที่นี่ก็แห้งเติบเพราะว่าตอนเฮายามก็เห็นปลาซิวลิ้นละลิ้นลัดกำลังลงอยู่พยายามมึงอีกก่อนปลาซิวนะแม่ลิ้นละลิ้นลัดนี่มันกำลังจะลงยามเบิ่งก่อนทุกคนถือบ่ว้าวถือถือปลาคอกระทืออีปลาซิวพร้อมนี่หอบที่สองหมานอยู่ทุกคนปลาคอสองตัวคือว่าคอร้อยก็มาละเอาอันขี้ดินเอาเสื้อเป่าเอามาปาดอีทุกคนมาปาดบนจีบนี้เฮามือก่อนบัดนี้มือปิ้งปลาก่อน
นี่ปลาเฮาขี้เยอะขี้ยกได้ปนกัน ปลาขาวเฮาจะปิ้งเอาทุกคนปลาขาวนี่ก็ปลาขาวปลาซิวขี้เยอะหลายแห้งหอบนี้นะอันนี้ปลาเฮายามงดทำอิฐยังบ่ทันได้เลอะซื้อถุงยางปลาไว้ อันนี้ปลาคอเฮาจะใส่ปิ้ง ตอนนี้ไฟเราก็ติดแล้วทุกคน อาจจะมาปิ้งปลาก่อนบัดนี้นะ ของว่าสิบ่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้ย้านไฟบ่ติด เพราะว่าเก็บไม้กะลีกะโลซื้อฟืนก็ฟืนเปะ แล้วพอติดเฮ้ยจับเจอไฟเราก็ เว้าอีกอย่างหนึ่งก็พายุเฮาก็แม่นมื้อนี้นะ ฮอดฤดูกาลฝนตกรินกางเก้ากางสิบ เฒ่าแก่โบราณเพิ่นเว้าว่า แม่นอีหลีเนาะทุกคน แม่นความเพิ่นอีหลีได๋ มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อรินจากจาก ตกแต่เช้าเช้าก็ยังบ่เซา ปิ้งปูปิ้งปลาอยู่ไร่อยู่นา ปลาถืกจิบถืกโต่ง บรรยากาศก็คือคักอีหลีทุกคน บรรยากาศฝนตกริน
สุกแล้วตัวนี้เนาะหันลงไปปิ้งเลย
ปิ้งปลาเราก็จะสุกแล้ว โอ้ ปลาซิวมันอีหลีเนาะ ปลาซิวปลาขาวหั้นนะ มันจ๊วดๆสิ ฝนก็เอิ้นได้ละ สุกแล้วสุกแล้ว นี่ ปิ้งปลาเรา สุกแล้ว ปิ้งปลาค่อนี่
แจ่วก่อน เพราะว่าเอาไว้ให้เลิกปลาซิวไว้ เอาไว้เฮ็ด ปลาแดะ ปลาซิว ใส่มะนาวลงไป เผ็ด มาเด้อทุกคนกินข้าวง่ายนำกัน กินข้าวง่ายกับพ่อสองคนอยู่หน้า กินปิ้งปลา มื้อนี้กินปิ้งปลา มื้อนั้นกับปิ้งปลา แซ่บอยู่ ซิวหน่อย อืมจำแจ่ว
เอาหน้าบ่
อืม เผ็ด จำแจ่ว
อยู่ในทุ่ม
น้ำบ่ท่วมได้หลายปีแล้ว
ตกมาหยุดตกหยุด เฮ้ยลูน กินนะ
กินข้าวแล้วแล้วก็ค่ำๆจังไปจอบยามจีบอีทุกคนเอ้ย ปลาก็กำลังลงอยู่แต่บ่ได้ลงหลายนะพอแต่ได้ยามแต่เธอก็พอแต่ถือ เฮายามกินนี่ก็ถืออยู่ประมาณถ้วยหนึ่ง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะทุกคน เฮาก็จะไปผูกควายกับพ่อนี่แล้วก็ยามจิบเลย น้ำก็ยังไหลแห้งอยู่ เดี๋ยวเบิ่งพอแล้วน้อยยาม ยามรอบที่สามรอบนี้ ถือบ่ขี้เหยอ ถืออยู่หอบบ่หลายเนาะ เฮ้อ นี่มันขำละ ถืออยู่ ปลาซิว ปลาโคไปก็ดีนะดองห้ามจีบ ปืนปุก เยอะเติบเห็นข้างในคนร้ายไป
โอ้สิเยอะนะ
หาไม้หาเยอะหาหญ้า แต่กระปูตัวนี้ พอปลาซิวหานี่นะบ่ได้ปลาโค
โอ้ไปมือปะโขนะ
ว่าขุดควาย ค่ำแล้ว เอาในเอาเฮาพูดอยู่ใน คืนนี้บอกข่าวพูดอยู่นอนกกไม้ เอาเฮาพูนพอลอยเปล่า มา พอแล้ว เออ นั่นมันกินข้าว มามา เขาแหลมมาก เรียบร้อย